หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าแหนมซี่โครงอ่อนทำได้แค่เมนูทอดจริงๆหรอ วาสนาจะมาบอกเมนูแซ่บให้ฟังค่ะ แหนมซี่โครงอ่อนนอกจากจะนำไปทอดแล้ว สามารถนำมานึ่งได้อีกด้วยนะ หากนำมานึ่งจะทำให้เนื้อแหนมซี่โครงนุ่ม ชุ่มน้ำ รสชาติกำลังดี นำไปปรุงกับอะไรก็อร่อย วาสนาจะมาฟาดเมนูเด็ดให้ค่ะ ก็คือยำแหนมซี่โครงอ่อน วัตถุดิบก็เตรียมได้ง่าย ไม่ยากค่ะ เรามาทำน้ำยำรอกันเลยค่ะ เตรียมพริก กระเทียม มะนาว และผัก แค่นี้ก็ได้น้ำยำรสเด็ดแล้ว นำมาราดบนแหนมซี่โครงอ่อน เข้ากันมาก ความนุ่มละมุนของแหนมซี่โครงอ่อนกับน้ำยำแซ่บสุดๆ แหนมซี่โครงอ่อนหาซื้อได้ง่ายมาก ไปช็อปกันเลยได้ที่ Shopee Lazada Facebook แหนมวาสนา www แหนมวาสนา .com และ Line Official @vassana มีแอดด้วยนะคะ